ก็กองทุนอังกฤษเนี่ยเขาเข้ามาเป็น partner กับเรา นะครับ แล้วก็เขาก็จะมา ลงทุนใน portfolio ของเราอันหนึ่งที่ว่าผลิตไฟแล้ว ประมาณ 139 เมกนะครับ เขาก็ประเมินราคาไว้เนี่ยตรง portfolio เนี่ยประมาณ 9,038 ล้าน นะครับ ซึ่งเราจะได้มาเป็นเม็ดเงินเนี่ยประมาณ 4,600 ล้านนะครับ แล้วก็ตัดหนี้ไปประมาณ 3,800 นะครับ แล้วก็ยัง ช่วยเขาบริหารจัดการ ตัว portfolio นี้อยู่นะครับ ส่วน portfolio ที่ยังไม่พัฒนาเนี่ยเขาก็สนใจที่จะเข้ามาลงทุนเพิ่มเติมกับเรา นะฮะเราก็กำลังจะดูอยู่ว่าจะดำเนินการเดินหน้ากันต่อยังไง เราเงินเข้ามาอีกประมาณ 4,600 ล้านเนี่ย เราก็คิดภายใน 2-3 ปีเนี่ยเราน่าจะก้าวกระโดดไปได้ 100% ของการเติบโตครับโดยหลักๆแล้วจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย ประมาณ 80% เกือบ 90% นะครับงั้นเราก็ยังมุ่งเน้นตรงส่วนนี้นะครับ ซึ่ง ความต้องการก็ค่อนข้างเข้ามาสูงมาก นะรายได้ปีที่ผ่านมาเราก็ได้ประมาณ 10,130 ล้านบาทนะครับเราก็ประมาณการว่าปีหน้าน่าจะเพิ่มรายได้อีกประมาณ 10% ก็หลักๆแล้วเนี่ยเราชนะ Big Lot มา ประมาณ 118 เมกะวัตต์นะฮะกำลังการติดตั้งในประมาณ 360 เราคงพัฒนาตรงส่วนนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ขยายธุรกิจเพิ่มเติม นะครับ ก็เราก็มองว่าก็น่าจะเติบโตได้ดี เวียดนามเราก็รอ COD อีกประมาณ 171 เมกะวัตต์นะครับ แล้วก็รอสร้างเพิ่มลมอีก 250 เมกะวัตต์ นะครับ ก็เป็น portfolio ค่อนข้างมั่นคง นะครับ ในแง่ของพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย เรามีแล้ว 836.72 เมกะวัตต์นะครับ ในแง่ของลมเนี่ยเรา COD ไป 50 นะครับ อยู่ระหว่างการก่อสร้าง 171 รอสร้างเพิ่มอีก 250 ก็เป็น Big Portfolio นะครับที่ค่อนข้าง mature นะครับ เพราะว่ามากกว่า 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ขายไฟแล้วครับก็ Super Water เนี่ยทำหลักๆคือ ผลิตน้ำขายให้การประปานะครับ แล้วก็ขายน้ำดิบ นะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นปีที่มีเอลนีโญนะครับ น้ำในช่วง EEC เนี่ยก็ไม่ค่อย ก็พอดีแต่ไม่ได้เหลือนะครับ ตรงส่วนนี้เราเลย จะ ลงทุนเพิ่มเติมนะครับ เพื่อซื้อบ่อน้ำ นะฮะจะได้มี water security นะฮะมีน้ำเพิ่มเติมให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้หลักๆเราก็ขายให้อยู่ ประมาณ 2 นิคมนะครับ เป็นน้ำดิบ แล้วก็ขายให้การประปาที่ชลบุรีอีก3แห่ง นะครับ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มต่อยอดรายได้ และขยายธุรกิจครับ ชลบุรีกับระยองเป็นจังหวัดที่ ยังมีความต้องการสูงนะฮะเราก็จะมุ่งเน้นไปตรงส่วนนั้นนะครับแล้วก็มีส่วนที่ สมุทรสาครตรงพระราม2ที่เราขยายการผลิตเพื่อรองรับลูกค้าอยู่ครับ
อืม
ก็เอลนีโญยังมีผลอยู่นะครับแต่ว่า ถ้าเราสามารถลงทุนเพิ่มเติมในแง่ของบ่อน้ำ นะครับแล้วก็กำลังการผลิตเนี่ยเราก็จะมียอดขายที่เพิ่มขึ้น เราก็ประมาณการว่าน่าจะขายเพิ่มได้ประมาณ 10%